Hola Hello Hello Hola แฟน สวัสดีครับพี่ตรงไหนครับผมสวัสดีครับ Bonjour Bonjour อ๋อ Bonjour Bonjour Hello Hello Hola แฟน สวัสดีครับชาจินี่ Hi babe Hi มาสองคนเหรอ ใครครับเนี่ย 你好มามีบายชัย Hello Hello 你好你好 พรุ่งนี้ไปตัดผมแล้วครับมามี เสียใจค่ะ ไม่คุย 你好จุนจุน Did you miss me because I miss you so much? Yeah, miss you เฮมเซม สวัสดีจ้าลูกช่วงนี้ยุ่งไหม ยุ่งนิดหน่อยครับมามีเพราะว่า ต้องทำการบ้าน Final Project ส่ง เดือนหน้ามีสอบครับ วันนี้น่ารักมากเชียร์ Is Marlin Hi You don't sleep? No, I sleep midnight. Xin chào xin chào. Tomorrow I haircut. Tomorrow I haircut. เมื่อไหร่จะมีวิดีโอใหม่ต่อ เราเสร็จแล้วหรือยัง ยังไม่ได้ทำเลยครับหมามิ น่าจะทำวัน อาทิตย์ ทำวันอาทิตย์นี้อาทิตย์ จันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันศุกร์ก็ได้รับชมนะครับหมามิวันศุกร์ น่ารักมากๆครับขอบคุณครับผม โครงการโรงเรียนเป็นอย่างไรบ้าง ก็ ให้ทำกิจกรรม เกี่ยวกับวิชาแล้วก็ส่งการบ้านครับมามิ เดือนหน้าก็มีสอบครับ 你好你好 How are you? I'm fine and you? สจินี่ วันนี้กินสลัดครับมามิ สลัด วันนี้ออกกำลังกายแล้วครับมามิแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปครับ Hi Jim Hi Hello Hello ยังต้องสืบจิวโคนันปริศนาภาพติดตามมรณะ ในสถานีทุกโรงภาพยนตร์ ชอบยังสืบจิวหรือเปล่า วอสีฮวนมามิวอสีฮวนคนนั้น ชอบครับมามิ ทำท่าเท่ที่สุดได้ไหม เท่ที่สุด โอเค Xin chào xin chào xin chào พี่ทีม โอเคค่ะ Bye see you next time. Xin chào xin chào อ๋อ Thank you for give me, thank you for give oh, thank you for the gift you give me. I like, I like, I like, I like. Thank you, thank you. Hola Basil. Hola, hola. I didn't realize how much I miss you. Why I'm still now. Thank you. Hello Shavin มาคุณ Hello, hello. เราคอยทรงผมใหม่ เป็นทรงนี้มามีประมาณนี้ ประมาณนี้ ทรงผมใหม่ ชอบกินเล็กครับมามิประมาณนี้ ส้มเล็กเป็น ส้มจี๊ด ส้มจี๊ด Have a touch on your team and your English นะ Okay. I speak English translate. Okay. Okay, thank you, thank you. Hello team, hello. แตงกวาพูดออกเสียงภาษาไทยอย่างไร แตงกวา แตงกวามามิ แตงกวา Hello, hello. ลาบูใหม่3.0ออกเมื่อวานแล้ว แต่ซื้อมันไม่ได้เลยคนเยอะมาก Oh my god มามิ ราคาแพงมากๆครับ How are you team? Miss you. I'm fine and you, Shavin? Thailand so hot Shajini. Thailand so hot 40 degree, 40 degree so hot.
Hi พรุ่งนี้น่ารักครับมามิเป็นเด็กประมาณ 3-4 ขวบ เป็นเด็กครับพรุ่งนี้ Hi, hi. I love you, I love you. Me too. So hot today, can't handle it. Thailand so hot. Take care of yourself and fan. Take care, take care. Hi sayang. Hello น้องนาเดีย Hello, hello. สวัสดีครับสวัสดีครับ If told you I think about you more than I choose believe me. ถ้าฉันบอกว่า ฉันคิดถึงคุณมากกว่าที่ควรคุณจะเชื่อฉันไหม Yes, I believe, I believe. For food do อะไรสวัสดีครับผม Hola บราซิล อันยองครับเด็ก อันยองครับพี่ฟ้าดีครับผมสวัสดีครับ ผมคุ้นคุ้นพี่เหมือนเคยเจอนะครับผม คุ้นคุ้นพี่ครับ40องศาพระเจ้าเดือนถึงนี้นะที่รักท่าอะไร Yes ซาจินี่ So hot, so hot. 40 degree. Yeah, 27 degree. Oh, so close, so close. หนูคิดถึงพี่นะ คิดถึงกันครับผม เป็นไงบ้างครับ ไม่นอนอีกเหรอ ยังเพื่อน นอนประมาณเที่ยงคืนอ่ะเมื่อผมยาวอยู่ว่ะอยากไปตัดผมละ Oh my god, oh my god, oh my god. ผมยาว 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 Today is you handsome and cute. Really? Really, really? ประเทศไทยร้อนจังเลย Yes, mommy. ประเทศไทยร้อนมาก เพราะว่าช่วงหน้าร้อนแล้วครับ Love you ที่รัก Love you. Me too. คุณพี่เหรอ ใช่ครับผม คุณพี่ เหมือนเคยเจอพี่ที่งานนี่แหละครับผม Hello Shadow Girl. Hello. ฝันดีนะพี่ทีม Bye, see you one day against my bed. Bye bye, good night. About bye love. Good night, good night. Hello, hello Shadow Girl.
Oh, last night last night chat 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 just me, just me, just me last night. I'm not just another name in the chat for you, right? ฉันไม่ใช่แค่ ฉันไม่ใช่แค่อีกชื่อหนึ่งในแชทของคุณใช่ไหม I don't know, I'm sorry. ดูแลนะลูกดื่มน้ำเยอะ โอเค thank you ชาตินี thank you, thank you. 你好你好ดูเช你叫什么名字？ดูเช Hola last night just me. ไม่เจอกันนานลืมหน้ากันซะแล้ว เอ้ยผมจำไม่ได้อะ ผมไม่ใช่ว่าจำไม่ได้ผมจำได้แต่ว่า ผมคุ้นๆครับผม สวัสดีครับพี่มะปาง ยังไม่นอนเหรอครับผม นี่ดึกแล้วครับ 5 ทุ่มแล้วครับผมดึกมาก Are there any updates on your new series? Should I go of the series? I think I start filming the pilot as the end of next month. Next month. Next month. Next month. Just because you always handsome in my eyes. Thank you. You are really beautiful. Yeah, really, really, really. คนที่ให้อมยิ้มตอนที่ไปดูหนังนาจาไง อมยิ้ม ไอที่เป็นตัวการ์ตูนใช่ไหมครับผม ที่เป็นการ์ตูนใช่ไหมครับ คุ้นๆครับผม ใช่ไหมครับ หรือว่าไม่ใช่ครับผม แต่คุ้นๆครับ Hello พี่โอมนิธิ Official Hello Hello เด็ก3 ขวบก็ยังไม่นอนเหรอครับ ยังครับผมผมนอนเที่ยงคืนครับเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะไปตัดผมแล้วผมจะเป็นเด็ก คือผมว่าจะไว้ยาวแล้วมันใช้ชีวิตลำบากมากครับ ก็เลย ไม่ไหวแล้ว เส้นผมของผมมันไม่เหมาะสมสำหรับ ไว้ยาวเท่าไหร่ก็เลยไปตัดพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นเด็กลงอีก3 ขวบ ฉันจะนอนแล้วฝันดีนะ วันนานหาโมงมามี่บาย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 วันนานหาโมงมามี่ บายบาย พี่ทีมคิดว่ากระถางไหมพรมสวยไหม Beautiful Ella is beautiful Ella is I'm going to rearrange my room tonight. My room tonight. Give me. Cause I keep my little secret for next time. Then next time then. นี่คือความลับเล็กน้อยของฉันเอาไว้แล้ว ข้างหน้านั้นนะโอเค โอเค That sounds exciting. I hope you have a lot of fun filming next month for the series. Thank you, thank you, Shadow Girl. Thank you, thank you. รีบถ่ายนะครับไม่อยากรอแล้ว ผมก็ไม่อยากรอเหมือนกันนะผมแต่ว่า ผมทำอะไรไม่ได้ผมก็ ทำได้แค่คือ เตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดครับผมแล้วก็ พอมันมาปุ๊บก็ปึ้งปึ้งปึ้งเลยครับผม เดี๋ยวผมคิดว่าสิ้นเดือนหน้า คงจะ เริ่มนะครับผมเริ่มถ่ายกัน ถ้าไม่สิ้นเดือนหน้าก็คงจะเป็นอีก ต้นเดือน หน้าหรือเปล่าครับผมต้น เดือน6ครับ นั่นผมว่าน่าจะช้ามากเลยครับ I'm looking forward to watching it when it's released. Okay, Shadow Girl, thank you so much, thank you so much. โอ้ แล้วคุณพี่บ้างไหมครับ พี่ผมคุณทุกวันครับผมคุณทุกวันเพราะว่า ไม่บอกดีกว่าครับเพราะว่าไม่บอก How are you doing today? Today I study at DPU University and funny. ไม่ใช่ฮ่าปล่อยมันไปครับ ไม่ใช่หรอครับผม หรือว่าเป็นวงกลมเฉยๆนะครับผมจำไม่ได้ครับผม แต่คุ้นๆครับ แต่ผมก็กินไปแล้วครับผม แต่ว่า หรือผมจำพี่ ผิดคน ไม่แน่ใจครับผมขอโทษด้วยครับ ไว้รอบหน้าครับผม ผมจะจำพี่ได้ครับ วันนี้ฉันดูฉากป่าของแซมจาก Twins the Series อีกครั้ง เขาแสดงบทแซมได้ดีจริงๆ Oh my god ชาจินี่ thank you so much น้องแซมน้องแซม thank you thank you แต่แล้วมาอวดด้วยนะครับ ได้ครับผมเดี๋ยวผม ลงเป็น โพสต์ละกันนะครับในวันอาทิตย์ตอนเช้า เพราะว่าถ่ายพรุ่งนี้อาจจะมีถ่ายรูปเล่นวันเสาร์ ช่วงบ่ายๆก็ ถ่ายรูปเล่นครับผมแล้วก็ลง วันอาทิตย์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ Hola saludos Chile welcome to Thailand Hola hola Hello team hello DREI_CSNG Hello hello Love you สวัสดีครับพี่กวางสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่กวางสวัสดีครับผม Love you ครับ I have to go now but I hope you enjoy the rest of your night sleep well and take care of yourself. See you next live. See you Shadow Girl. Thank you for supporting. I'm going to work. Love you. Okay. Bye bye. Fightings fighting fightings. Love you too. นี่ครับพี่ทีมนั้นมากที่ไม่ได้เข้ามาดู จำหนูได้ไหมจำได้ครับผมจำได้ครับ จำได้ครับสุภาสตา อ้อม โมนิก้า พี่โมนิก้าพี่โมนิก้า พี่สาวโมนิก้า I like to eat sauce with potato. I like Monica. Nice hair. Thank you, thank you. Tomorrow I hair class. New looks baby new looks baby. พี่มาปาง oh my god. Say hi คนนอนดึกสวัสดีครับพี่แบมสวัสดีครับผม อีกประมาณ10 นาทีผมก็ ไปจัดห้องนอนแล้วครับผม แล้วก็นอนประมาณเที่ยงคืนครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดี So cute thank you Milo thank you thank you น้องแซมเมาจะกลายเป็นแมวป่าจริงๆน้องแซมเมา ดังน้องแซมดัง Hola Brasil Te amo Te amo Te amo เกลลี่โทรศัพท์ของฉันเต็มไปด้วยภาพและใจยิ้มของคุณ Oh my god ซาจินี่ Really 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 Do you like ฉันดีใจที่คุณชอบมัน Of course of course พี่โมนิก้า I like. You know I love sauce thing. Love sauce. Your English is so cute. Thank you GR4 S I K. Thank you, thank you, thank you. สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Master Atini wanna say hi to you, baby. Say hi. Say hi, say hi. วันนะครับอาจินี่อาจินี่เชลมเชลม Welcome to Thailand. เดือนหน้าจะได้เจอกันบ้างไหมครับ เดือนหน้าเหรอครับผม เจอครับผมเจอในไลฟ์นี่ไงครับ เจอในไลฟ์ได้ไหมครับผม ที่งานผมว่าน่าจะยังไม่มีครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เจอแน่ๆ ได้เจอในไลฟ์ครับผม Hi Hi พี่คะอย่าลืมพักผ่อนหนูเป็นห่วงนะ Thank you ครับน้องนาเดีย น้องก็ดูแลตัวเองด้วยครับ Good night พี่ทีม See you tomorrow. See you tomorrow. Good night ชามินส์น้องไปนอนก่อน bye bye sayang สวัสดีครับสวัสดีครับ All fan X means in life. X means X means Hola, love you. Te amo, te amo, te amo.
เจอกันอีกทีลืมกันละมั้ง ไม่ลืมหรอกครับผมจำได้ ผมจำได้ผมจำได้ ผมจำได้ผมไม่ลืมผมไม่ลืม จริงๆครับผม ใช่แล้วแกเรียกภาษาของฉันเต็มได้รูป ของคุณและฉันจะรวบรวมวิดีโอเกี่ยวกับ เรื่องนั้น โอ้ my god ชจินี่เป็น story gallery fitness very good very good very good จำไม่ได้โดนทำโทษนะคะ โดนทำโทษแบบไหนครับผม มี เสนอไหมครับ Oh my hair. Hello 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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Thailand sauce Thailand sauce คือถ้าโดนไม่รุนแรงจะ ไม่จางนี้ ก็จำครับผมจำ เดี๋ยวให้พี่ทามจัดการ ไม่ได้พี่ทามดุมากครับผมไอ้ที่นั่นแหละจัดการผมอะ พรุ่งนี้พี่ทีมจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังได้ไหม พี่สาวโมนิก้า Music Thai Music Thai Is this a Thai song? พี่สาวโมนิก้า ไม่นะคุณเรียกฉันว่า เชลำได้เท่านั้นแล้วตอนนี้พี่สาวของฉันก็อวดว่า พี่ทีมเรียกฉันว่า เชลำโอเคชาตินี่โอเคโอเคโอเค you เชลำเชลำเชลำ โอเคโอเค <laughs> โอเคโอเค โอ้ อ๋อ โอเค กลัวพี่ชามด้วยเหรอครับ ไม่กลัวครับผมไม่กลัวผมไม่กลัว ผมนี่แหละจะเป็นนักมวยที่จะต่อยกับพี่ทามเอง หรือเปล่าครับผม ผมยาวมากมันเพลงไหนก็ได้ที่คุณชอบ โอเค พี่สาวโมนิก้า tomorrow play guitar and sing a song. Hola Brasil Rose Miranda Silva. Hola. Hello, hello. Hi from Milano. Welcome to Thailand. Hello, hello. นันดนพี่ตามต่อยอย่ามาฟ้องนะงั้นผมจะฟ้องพี่แล้วกันครับให้พี่มาปกป้องผมไง พี่ทามแกจริงจังมาก ถ้าดื้อก็จะจริงจังมากๆครับผม Hello น้องทีม Hello ครับ Hello Hello. Long time no see น้องทีม Miss you so much. Miss you same same. Hello Mr. Subu. Hello. โอเค ฉันค่อนข้างของคุณแม้ว่าเธอจะเป็นน้องสาวของฉันก็ตาม Oh my god. Oh my god ฉันนี่โอเค โอเค I see, I see. โอเค จุ๊บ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 อ่าอืมอิลูคิงกะอิลูคิงกะชาจินี่เชลัม How are you? I'm fine as you. When do we see you again in drama? Lolesta, coming soon. Next month ends next month starts pilot. พี่ย้ายข้างมาอยู่พี่ทำดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้นะครับผมไม่ได้งั้นผมฟังพี่ตุ้งเหนาดีกว่า ไม่ได้แล้วครับไอ้ที่ย้ายข้างผมฟังพี่ตุ้งเหนาแล้ว เสียใจครับผม How are you น้องทีม I'm fine and you? I'm fine. I'm so happy. Long time you don't stay with the Subu. Can you do heart pose for me, please? Thank you. จุ๊บจุ๊บ Thank you.
ยังไม่ฉันจะกินข้าวเย็นหลังจากไลฟ์ไอจีของคุณ โอเค โอเค โอเคชาจินี่ ชวนพี่แนวย้ายข้างด้วย ใช่แล้วครับผม พี่เจอผมแน่ ผมจะฟ้องพี่เป็นแนวแล้วถ้าพี่แบบไปอยู่พี่ทำฟ้องแล้วครับผมอันตารอตอนนำร่องนะคะ โอเค พี่สาวโมนิก้า thank you, thank you, thank you. Okay fan, see you tomorrow. Bye bye. Tomorrow I haircut. Look my baby, look my baby. Bye bye, bye bye. Miss you. Bye bye. Thank you so much and fan. Bye bye. Good night. Sweet dream. Take care of yourself. Bye. เด็กฟังเก่งมาก เด็กดื้อครับผม ผมเป็นเด็กดื้อครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ.